เตือนคนชอบกินผักบุ้งรู้ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นต้องรู้คืออะไรไปฟังกันนะคะ ก่อนจะไปฟังอย่าลืมติดตามพี่มดตังถั่งซานด้วยค่ะ พูดถึงผักบุ้งนะคะ ก็เชื่อว่าหลายคนชอบกินผักบุ้งและกินเป็นประจำแน่นอนนะคะ ผักบุ้งเป็นสมุนไพรที่ใกล้ตัวนะคะ ช่วยดูแลสุขภาพได้สารพัดโรคเลยทีเดียวนะคะ ผักบุ้งมีหลายสายพันธุ์เช่นนะคะ ผักบุ้งไทย ผักบุ้งจีน ผักบุ้งขัน แล้วก็ผักบุ้งทะเล ผักบุ้งรั้ว แล้วก็ว่านผักบุ้ง หลายคนคงเคยได้ยินนะคะ ว่ากินผักบุ้งแล้วตาหวานตาสวยเป็นเรื่องจริงค่ะ หากใครมีปัญหาสุขภาพภาวะเสื่อมต่างๆในร่างกายนะคะ อย่างเช่นเบาหวานความดันไขมัน นอนไม่หลับอ่อนเพลียไม่มีสาเหตุนะคะ เกาต์รูมาตอยด์ภูมิแพ้หอบหืด ภาวะเลือดจางนะคะ คืนความสมดุลให้กับร่างกายของเราด้วยวิถีธรรมชาติบำบัดให้ตังถั่งซานช่วยดูแลได้ค่ะ คลิปนี้มีเรื่องดีๆของการกินผักบุ้งมาฝากลองฟังดูนะคะ ประโยชน์และสรรพคุณของผักบุ้งนะคะ ก็อย่างเช่น1นะคะ ช่วยรักษาโรคเกี่ยวกับผิวหนัง2นะคะ ช่วยบำรุงสายตา แล้วก็อย่างเช่นคนที่เป็นสายตาสั้น ตาต้อ ตาฝ้าฟาง ตาแดงนะคะ แล้วก็อาการคันตานั่นเองนะคะ 3 ช่วยป้องกันนะคะ และก็ลดโอกาสการเกิดมะเร็ง แล้วก็4นะคะ มีกากใย แล้วก็ช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราดีมากๆค่ะ 5 ช่วยบำรุงสมองและเพิ่มความจดจำนะคะ 6 ช่วยบำรุงหัวใจลดการเกิดไขมันอุดตันเส้นเลือดและก็หัวใจนะคะ 7 ช่วยบำรุงเลือดและก็ป้องกันนะคะโรคเลือดจาง 8 ช่วยบำรุงธาตุ แก้อาการปวดหัว ลดความอ่อนเพลียนะคะในร่างกายนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับท่านผู้ชายต้องกินรากผักบุ้งนำรากผักบุ้งนะคะ มาคั้นน้ำดื่ม หรือชงแบบเป็นชาก็ได้ หรือว่าต้มน้ำดื่มประจำนะคะ จะช่วยป้องกันสมรรถภาพทางเพศได้ดีค่ะ และก็มีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายนะคะ ราคาก็ไม่แพงผักบุ้งมีประโยชน์อย่าลืมกินกันนะคะ